สวัสดีค่ะ โอ๊ตมาสายหรือเปล่านะ ตั้งเวลาไว้ <laughs> เก้าโมงครึ่งนะคะ <laughs> ลืมดูนาฬิกาเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูตอนที่ไลฟ์แล้วก็ตอนที่เป็นวิดีโอแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ หาแฟนฝรั่งนะคะ คุณจะหาทางออนไลน์ หรือคุณจะไปเจอตามสถานที่ต่างๆ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ เราแนะนำนะคะ เราคือตัวโอ๊ตเนี่ย แนะนำให้เลือกผู้ชายที่มีการเงินดีนะคะ รวมไปถึงผู้ชายไทยด้วยอะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนแหละ เพราะว่าโอ๊ตนึกถึงผู้หญิงที่มีการเงินน้อยกับผู้หญิงที่มีการเงินพอดูแลเลี้ยงตัวเองได้ ผู้หญิงที่รวยมากๆ มีเงินเยอะๆเลยเนี่ย โอ๊ตไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีความคิดแบบไหน เขาอาจจะมีความคิดที่ฉันมีฉันก็ต้องเลือกผู้ชายที่มีไม่มากกว่าฉัน แต่ก็ไม่น้อยจนถึงขั้นมาเบียดเบียนการเงินฉัน อันนี้โอ๊ตคิดเองนะว่าเขาน่าจะคิดแบบนี้ จากสิ่งที่โอ๊ตเคยไปดูตามข่าวสังคมต่างๆนะคะ แล้วก็คู่ชีวิตของคนรวยๆที่โอ๊ตได้เห็นนะนะ เขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดถึงว่าผู้หญิงที่มีเงินเยอะๆ เขาคิดยังไงดีกว่า พูดถึงผู้หญิงจนๆกับผู้หญิงธรรมดาทั่วๆไปที่มีการเงินในแบบที่ดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วเราก็เลือกผู้ชายจะมาใช้ชีวิตคู่กันเนี่ย ที่ไม่ใช่ผู้ชายไทยนะคะ เราไม่ได้พูดถึงว่าเลือกฝรั่งรวยนะ คนเขาพูดให้ฟังเยอะเลยเนี่ย โอ๊ตเห็นโคชชิ่งเยอะแยะเลยที่ทำวิดีโอเลือกฝรั่งหาฝรั่งรวยยังไงรวยรวยรวย โอ๊ตไม่ได้ใช้คำว่าหา โอ๊ตจะใช้คำว่าเลือกนะคะ คนที่รวยเนี่ยดูยังไง โอ๊ตดูไม่เป็นหรอกว่าดูยังไงรวยนะคะ โอ๊ตจะพิจารณาจากการใช้จ่ายเงินของแต่ละคน จะดูการควักง่าย คิดยาก หรือคิดเร็ว หรือโอเค การคิดเร็ว จ่ายเร็ว การคิดยาก ควักยาก <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ ทำให้พิจารณาไปถึงการใช้ชีวิตในวันหน้าด้วยจะคิดแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่มีเงินเลย เงินน้อยมากๆอย่างเงี้ย โอ๊ตก็จะนึกถึงว่าโอ๊ยชีวิตฉันเนี่ยจะไปอยู่แบบนั้นเนี่ย จะไหวหรือเปล่านะโอ๊ตจะนึกถึงตัวเองนะ โอ๊ตก็คิดเอานะคะ ตัวคุณเองเหมือนกันนะคะ เวลาคุณติดต่อกับผู้ชายแล้วกัน ถ้าคุณมีเวลาในการทำความรู้จักพูดคุยก่อน ก่อนที่จะมาเจอตัวกันเนี่ย คุณก็ต้องมีการพูดคุยเป็นแนวๆว่า เออ ถ้ามันมีการใช้จ่ายเงินแบบนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะคิดที่จะจ่ายแบบไหนยังไง มีการตอบสนองยังไง คุณจะได้เอามาพิจารณาว่า เออ ผู้ชายแบบนี้ฉันจะโอเคไหมวะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีเวลาในการพูดคุยทำความรู้จักกันก่อนเจอกันนะคะ ผู้ชายบอกว่า ฉันจะไปไทยเนี่ย ฉันมีแผนอยู่แล้วว่าฉันจะไปไทยสัปดาห์หน้าแล้วเงี้ย เพิ่งคุยกันแป๊บเดียวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าฉันจะมาแล้วเนี่ย คุณก็ให้เขามา คุณก็นึกถึงสภาพการเงินตัวเองก่อน น้องหลายคนเนี่ยปรึกษาโอ๊ตส่วนใหญ่นะ บอกว่าหนูอะมีเงินเดือนทำงานของหนูโอเคอยู่แหละ แต่ถ้าผู้ชายเขามาแล้วหนูต้องควักเงินจ่ายด้วยเนี่ย มันเป็นเงินที่เกินขึ้นมาจากค่าใช้จ่ายปกติของหนูอะ จะทำไงดีอะพี่โอ๊ต ก็ต้องคุยกับผู้ชายก่อน ถ้าผู้ชายอยากมาเธอก็มา ถ้าเธอมาแล้วเนี่ย เธอก็ต้องสอบถามพูดคุยว่าเฮ้ยยูจะไปเจอกันตรงไหน ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นอ่ะไปนัดที่ร้านอาหารไหม หรือสถานที่อะไร แล้วก็กล้าพูดไปเลย แล้วฉันเนี่ยต้องจ่ายค่าตั๋วไหม ฉันต้องจ่ายค่าอาหารไหม ฉันต้องจ่ายค่านั่นค่านี่ค่านู่นไหมไง ถ้าผู้ชายบอกว่าโอ๊ยเราก็ต้องแชร์ๆกันไง เธอมาหาฉันแล้วฉันก็ต้อง เธอก็ต้องจ่ายส่วนของเธอ ฉันก็ต้องจ่ายส่วนของฉัน ถ้าเป็นผู้ชายแบบนี้นะ น้องไม่มีเงินจ่ายตรงนี้ น้องปฏิเสธได้เลยค่ะ ไม่ต้องแบบเนื้อเต้น <laughs> อยากเจอผู้ชายไม่ต้องเลย <laughs> เพราะเราการเงินไม่ดี แล้วผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยินดีจ่ายไง เราเลือกสองแบบนะ เลือกผู้ชายที่การเงินดีและยินดีจ่าย หลายคนการเงินดี แต่ไม่ยินดีจ่ายเงี้ย เราก็ไม่เลือกนะ คนที่มีการลองใจอะนะ ตัวโอ๊ตอะ โอ๊ตไม่สนใจการลองใจ คนที่มาลองใจแล้วจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต หลุดมือโอ๊ตไปตลอดแหละ โอ๊ตไม่สนใจการลองใจ เพราะโอ๊ตอะไม่ได้เคยคิดเลยว่าตัวเองจะเป็นคนที่โชคดีเป็นเจ้าหญิง แล้วก็เจอเจ้าชายมาลองใจไม่เคย <laughs> อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะเลือกนะคะ ถ้าคุณมีเวลาในการพูดคุย คุณก็มีสถานการณ์นี่แหละ แต่ต้องเป็นสถานการณ์ที่คุณจะเกิดคิดเอาเองว่าเออมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของฉันแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะ เธอจะยังไง ถ้าผู้ชายเขาไม่ยินดีจ่าย หรือเขาไม่ได้มีเงินที่จะจ่าย เนื่องจากอ่ะเขาก็มีค่าใช้จ่ายของเขาอยู่แล้ว เขาต้องเช่าบ้านไหม เขาต้องจ่ายค่านั่นค่านี่ค่านู่น แล้วไหนจะต้องมีหนี้มีสินไหมอย่างเงี้ย คุณก็ต้องคุยกันก่อน ถ้าเป็นแบบนี้นะ คุณอย่าเสียเวลาทั้งตัวเองและตัวผู้ชาย บอกไปเลยว่าเราไม่ต้องคบกันดีกว่า เราไม่ต้องมาเจอกัน เราไม่ต้องคุยกันยืดยาว <laughs> ระยะเวลาในการพูดคุยนะคะ ก็แล้วแต่คุณแต่ละคนเลยนะคะ กรณีที่พูดคุยกันแล้ว โอเค ทุกอย่างราบรื่นไปกันได้ แล้วก็มาผู้ชายก็บินมาเจอ แต่ตอนที่ผู้ชายจะบินมาเนี่ย เราก็ต้องพูดคุยกับเขาแล้วใช่ไหมเราว่าเวลาเธอมาเนี่ย ใครจะจ่ายอะไร ฉันจะจ่ายอะไร เธอจะจ่ายอะไร ค่าโรงแรมเธอ ใครจ่าย ฉันช่วยจ่าย หรือเธอจะจ่าย หรือยังไง พูดคุยกันให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่ไม่มีเงินเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียหน้า ไม่ต้องทำทีท่าว่า เอ้ย ฉันมีแรงจะจ่าย แต่ว่าแรงของฉันเนี่ยไม่ใช่แรงจริงๆหรอก ไปหยิบยืมมา <laughs> อย่างเงี้ยก็ไม่โอเคนะคะ การเงินฝรั่งสำคัญกับหลายคนเลยนะ เพราะว่าหลายคนคุณไม่ต้องปฏิเสธเลยว่าคุณหาฝรั่ง เพราะคุณอยากมีชีวิตดีทางลัดนะคะ ยอมรับไปเลยค่ะ ใครที่เขามาว่าคุณปล่อยเขาว่าไป เขาไม่ได้มาช่วยให้ชีวิตคุณดีนะคะ ถ้าฝรั่งการเงินไม่ดี แล้วก็ไม่ได้มีชีวิตที่แย่จนคุณรับไม่ได้ แล้วคุณก็พิจารณาแล้วว่าฉันอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้แหละ ฉันก็ไปช่วยๆกับเขาช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวใดๆ ถ้าคุณได้ คุณก็โอเค ถ้าคุณไม่ได้ คุณเลือกฝรั่งที่มีการเงินดีและมีทุกสิ่งอย่างพร้อมอยู่แล้วในการที่จะมีคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ เลือกผู้ชายที่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ใช่บ้านผ่อน ไม่ใช่บ้านเช่านะคะ ผู้ชายที่มีหน้าที่การงานที่มีเงินมั่นคง ผู้ชายที่เขาไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างเงี้ยนะคะ ฝรั่งหลายคนน่ะเขาไม่ได้มีเงิน เยอะนะคะ สิ่งที่พูดเนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่เลยนะคะ ใครที่มาฟังฟังแล้วเคยฟังแล้วก็คงจะเบื่อเบื่อ เป็นสิ่งที่พูดแล้วพูดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนิ่นนานหลายปีมีคนทำพูดซ้ำซ้อนซ้ำซากก็เยอะ มีคนที่พูดแล้วก็เลิกพูดไปแล้วก็มี สิ่งที่พูดซ้ำซ้อนซ้ำซากพูดบ่อยเพราะว่ายังคงมีผู้หญิงหลายคนเริ่มหาแฟนฝรั่งก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรอยู่อีกเยอะแยะเลยค่ะ คนที่ฟังหลายๆคนแนะนำนะ คุณก็พิจารณาสิ่งที่เข้ากับคุณได้ อาจจะแบบอ่ะไปเอามาจากคนนั้นนิดนึง คนนี้นิดนึง คนนู้นนิดนึงนะคะ แล้วคุณก็ปฏิบัติตามสิ่งที่คุณพิจารณาแล้วว่า เอ้ย แบบนี้แหละคือแนวทางของฉันนะคะ ของโอ๊ตเนี่ย โอ๊ตเลือกฝรั่งที่จะให้ชีวิตโอ๊ตแบบโอ๊ตรับได้ โอ๊ตไม่ได้อยากมีชีวิตที่เป็นคุณนายไฮโซ <laughs> ต้องแต่งตัวสวยๆ เหมือนในละครทีวีออกงานสังคมอยู่เรื่อยๆ โอ๊ตไม่ชอบแนวนั้นนะคะ ต้องแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลา โอ๊ตก็ไม่ชอบแนวนั้นเหมือนกันนะคะ ก็เลยเลือกแบบที่โอ๊ตเป็นอยู่เนี่ยแหละ เคยอยากได้บ้านหลังใหญ่สวยๆนะคะ แล้วโอ๊ตก็เปลี่ยนใจอยู่กันสองคน มีบ้านหลังใหญ่สวยๆไป ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น ไม่ได้มีเงินจ้างคนทำความสะอาดดูแล ไม่ได้มีความที่จะต้องโชว์ให้ใครดูบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆ เอาเงินเก็บไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะอะไร เพราะเงินเรามีจำกัด <laughs> เราไม่ได้เป็นนักธุรกิจ ไม่ได้มีใครที่เราจะต้องให้เขามาเห็นว่าความเป็นอยู่เรา เอ้ย มันเป็นเชิดหน้าชูตาอันนี้ไม่ใช่ในแนวของโอ๊ตไง แต่ฝรั่งที่เป็นสามีโอ๊ต โอ๊ตเลือกแล้วว่าเขามีการเงินที่ดี เขายินดีที่จะจ่าย จ่ายทุกสิ่งอย่างที่ร้องขอ แต่โอ๊ตก็ไม่ได้เคยร้องขออะไรเขาหรอก มีแต่ขัดเขาด้วยซ้ำว่า เอ้ย อันนี้อยู่จะจ่ายทำไม อันนั้นอยู่จะจ่ายทำไมนะคะ ใครที่อยากได้ฝรั่งที่รวยเลย ได้ชื่อว่ารวยเลยเนี่ย คุณต้องพิจารณาคุณสมบัติของตัวเองให้มากๆเลยนะคะว่าคุณมีความฉลาด ความเก่ง ความเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายคนนั้นๆเนี่ย เขาจะพิจารณาเป็นคู่ชีวิตคุณไหม หากคุณไม่มี แล้วคุณทำให้มีได้ไหม หลายคนเขาก็ทำได้นะ เขาก็ผลักดันตัวเองให้มีความคิดในสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นเขามีชีวิตแบบที่เขาเป็น อย่างอะผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงาน ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไป แล้วผู้ชายที่เป็นเจ้าของโรงงานมาชอบ เพราะผู้ชายมองเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีความฉลาด มีความคิดก้าวหน้าในการที่จะมาเป็นคู่ชีวิต แล้วก็ช่วยทำงานดูแลธุรกิจได้ในอาชีพเล็กๆ อาชีพเล็กๆของผู้หญิง ไม่ใช่อาชีพสิ เรียกอะไรดี ตำแหน่งเล็กๆในบริษัทนั้นๆ แล้วก็ช่วยดูแลจัดการในบางสิ่งที่มอบหมายไปได้ ก็เหมือนกับเป็นทั้งสามีและเป็นทั้งบอส นี่ว่ากำลังนึกถึงซีรีส์จีนอยู่เลยนะ <laughs> ซีรีส์จีนน่ะ กับดักรักเจ้านายอะไรนะ บอสตัวร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ใครไม่เคยดูไปหาดูนะ น่ารักดี พระเอกอ่ะ เป็นบอส เป็นเจ้าของบริษัท นางเอกเนี่ยเป็นพนักงานตัวเล็กๆนะคะ บริษัทนั้นเป็นทนายความ นางเอกมีความเก่งไง แล้วเขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย คือต่างชาติหลายๆชาติเขาไม่ได้เลือกเฟ้นเลือกสรรว่า ผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ชีวิตฉันเนี่ย จะต้องมีความเท่าเทียมกับฉันแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้ทุกคนที่ไม่ได้เลือกเฟ้นไม่ได้แบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่ หลายคนที่อยู่ในสถานะการเงินที่รวย เขาก็พิจารณาผู้หญิงที่มีอะไรในตัวของผู้หญิงคนนั้นๆ นี่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในในความคิดเหมือนกัน อ่าเล่าให้ฟัง ผู้หญิงคนเนี้ย โอ๊ตอะเคยเจอเขา เขาก็เป็นผู้หญิงที่เก่ง มีความสามารถความทะเยอทะยานนะ เก่งทั้งภาษาพูดได้หลายภาษานะ แล้วก็มีความทะเยอทะยานในการที่จะไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพจนอีกแล้ว เพราะตอนนี้ก็จัดได้ว่านางก็รวยระดับหนึ่งของนางอ่ะ มีบ้านปล่อยให้เช่าหลายหลัง อพาร์ตเมนต์คอนโดอยู่อเมริกานะ แล้วก็เลือกคบเฉพาะผู้ชายที่อายุแก่กว่า สมมุติน้องอายุน้องเขาอายุน้อยกว่าโอ๊ตแหละแต่ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่แน่ สมมุติน้องอายุสักสามสิบละกัน แต่เขาอะอายุเลยสามสิบแล้วแหละ เขาจะเลือกผู้ชายที่แก่กว่าประมาณคือสิบปีขึ้นอะนะยี่สิบปีก็มีเป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่คือเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง คือแก่กว่าแหละ แล้วก็มีเงินแน่นอนเพราะเจ้าของธุรกิจไม่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ขายบ้าน เป็นเจ้าของโชว์รูม รถขายรถ เป็นเจ้าของตลาดอย่างเงี้ย เขาจะเลือกเฉพาะแนวแนวนี้เลยนะ ตัวเขาเนี่ยก็เป็นเศรษฐีนีอ่ะเรียกเศรษฐีนีก็ได้ ก็เขามีกิจการบ้านเช่าอะไรของเขาเยอะแยะเลย แต่ในการที่เขามีกิจการบ้านเช่านั้นคือตัวเขาเองเนี่ย ก็สามารถที่จะขายบ้านได้ ซื้อบ้านได้ มีใบทำงาน ในภาษาอังกฤษของอเมริกาเขาเรียก realtor เขามีใบอนุญาตในการทำงานอะไรทำนองนี้นะ คือตัวของคุณน่ะ คุณมีคุณสมบัติอะไร ที่จะทำให้ผู้ชายที่คุณมองว่า เฮ้ย ฉันอยากได้ผู้ชายแบบเนี้ย เป็นสามีเป็นคู่ชีวิตที่เขาจะมองมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ได้มองขนาดนั้น คุณมองแค่เอาแค่ผู้ชายที่มีการเงินดีที่เขายินดีจ่าย ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละ เหมือนอย่างอย่างโอ๊ตเงี้ยก็ธรรมดา แต่ตัวโอ๊ตเองอ่ะ โอ๊ตก็มีความมั่นใจในตัวเอง โอ๊ตก็มีความคิดของตัวเอง โอ๊ตมีการโต้เถียงโต้ตอบกับฝรั่งมาก่อนหน้านี้เยอะ <laughs> ฝรั่งรวยมาจีบก็ไม่เอา เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังหลายๆครั้งถ้าใครได้ฟังโอ๊ตไม่ชอบวิถีชีวิต บางคนเนี่ยฝรั่งโคตรรวยนะ โคตรรวย แต่เขาใช้ชีวิตโคตรโลอย่างเงี้ย โอ๊ตก็ไม่โอเค <laughs> มีแบบนี้เหมือนกันนะ รวยแต่ใช้ชีวิตโคตรโลอย่างเงี้ย แล้วเคยไปเดทฝรั่งที่ไม่ได้มีการเงินที่ดีนะ แต่เขาจ่าย เพราะโอ๊ตคุยก่อนไง ไอไม่มีเงินหรอก ถ้าไอไปกับยูอะ ยังไงยังไงยูก็ต้องจ่ายให้ไอทุกสิ่งอย่าง เมื่อไปเดทกับฝรั่งที่การเงินไม่ดี เขาจ่ายทุกอย่าง สิ่งที่ตามมานั่นคือชีวิตในการใช้ของเขา การใช้ชีวิตของเขา <laughs> ภาษาขอโทษนะทุกคน ภาษาไทยภาษาอังกฤษพูดมั่วแล้ว การใช้ชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ใช่ชีวิตที่โอ๊ตชอบหรือและโอเค คือไม่ใช่ที่โอเค ไม่เรียกว่าชอบแล้วกัน เพราะถ้าไม่โอเค คือไม่ใช่สิ่งที่ชอบอยู่แล้ว ก็แค่ครั้งเดียวไง ก็คือไปเดทกับเขาอะ เขาพาไปกินอาหารแบบอย่างนี้ อ๋อ กินอาหารริมทางอย่างเงี้ยโอเคได้ พาไปนอนสถานที่นอนแบบนี้ ก็รับรู้ไว้ว่า เอ้ย ถ้าอยู่ด้วยกันนานๆ ใช้ชีวิตคู่กัน แล้วการใช้ชีวิตแบบนี้ฉันไม่โอเคว่ะ คืออยู่ด้วยกันคืนเดียวนอนได้ นั่นคือสิ่งที่โอ๊ตกำลังเรียนรู้การใช้ชีวิตเขา เงินเขามียินดีจ่าย แต่เงินเขามีไม่มากพอสำหรับโอ๊ตไง เพราะฉะนั้นการเงินเขาไม่ผ่าน เขาคือคนที่การเงินไม่ดีสำหรับโอ๊ตนะ สิ่งที่โอ๊ตเล่าเนี่ย โอ๊ตอยากให้คุณฟังแล้วคุณเอาไปพิจารณาเอาเองเวลาคุณคุยกับผู้ชายของคุณ ที่คุณเข้ามาคุยยังไม่ได้เป็นอะไรด้วยกันหรอกนะ หรือถึงขั้นที่ไปเจอกันแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ย หลายคนไปกับฝรั่งแล้วครั้งหนึ่ง แล้วฝรั่งไม่ขอเดทครั้งที่สองครั้งที่สาม คุณก็มุ่งเป้าไปว่า เอ๊ะ ฉันไม่ดีตรงไหน คุณอย่ามุ่งเป้าว่าฉันไม่ดีดิ ฉันต้องดีเสมอคุณ ถ้าเขาไม่ขอเดทครั้งที่สอง ก็หาคนใหม่ได้เลยคุณ คุณไม่ต้องถามว่าฉันไม่ดีตรงไหนหรอ หลายคนแนะนำว่าทำยังไงให้ฝรั่งประทับใจในเดทแรก ไม่ต้องทำยังไงหรอกคุณ ตัวคุณถ้าไม่มีความมั่นใจเลยอะนะ คุณก็จะมีความคิดว่าฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้ผู้ชายประทับใจอยู่เสมอไปอะ ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องทำเพื่อให้ผู้ชายประทับใจอะนะ คุณถอยหลังกลับมาหนึ่งก้าว สร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน ถ้าฉันเป็นของฉันแบบนี้แล้วผู้ชายไม่ประทับใจ ปล่อยเขาไปคุณ <laughs> ปล่อยไปเถอะ เราต้องเป็นตัวของเราก่อนนะคะ ไม่ต้องทำเพื่อให้ใครประทับใจ เพราะฉันมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ถอยหลังกลับมาอีกหนึ่งก้าว สองก้าวแล้วนะ ถ้าคุณรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าฉันไม่มีความมั่นใจอ่ะ คุณทำให้ตัวเองมีความมั่นใจก่อน ก่อนที่คุณจะก้าวไปคู่กับผู้ชายคนใดคนหนึ่งที่เขาจะมาพูดคุยทำความรู้จักและมีการนัดกันนะคะ การเงินเนี่ยนะ เล่าให้ฟัง เร็วๆนี้ไปเจอวิดีโออันหนึ่ง แล้วโอ๊ตจำรายละเอียดจำนวนเงินไม่ได้เลยนะ คุยถึงฝรั่งคู่ฝรั่งคู่หนึ่ง ผู้หญิงอ่ะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตโชว์ในโซเชียลเนี่ยนะ ทุกอย่างไฮโซ ใส่เสื้อผ้าแพงๆ เป็น high-end แบรนด์เนม แบบแต่งตัวหรูหราฟู่ฟ้ามากๆสุดๆเลยอ่ะ แล้วสามีก็ดูดีหน้าตาดี คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นเนื้อหาเป็นข่าวออกมานะ คือสามีเขาอะไม่ไหวกับการที่หาเงินเพื่อจะมาปรนเปรอผู้หญิงที่เป็นเมียเนี่ย ก็เลยชิงลาโลก เขาใช้คำว่า delete himself ตอนแรกโอ๊ตไม่เข้าใจว่า delete himself คือการฆ่าตัวตาย โอ๊ตคิดว่าเขาทิ้งผู้หญิงหรือไม่ก็แบบหย่ากันไปเฉยๆ จนอ่านไปเรื่อยๆ เอ้า ผู้ชายฆ่าตัวตาย เพราะหนีหนี้ หนี้ที่เกิดจากหาเงินมาเพื่อสนองเมีย เมียก็แบบไฮโซหรูเลิศตลอดเวลาอย่างเงี้ย โชว์ โชว์สังคมให้เห็นว่าฉันน่ะ เป็นคนมีเงิน เป็นคนไฮโซ เป็นคนหรูหรูเลิศเลิศนะ ไม่ใช่หรูเลิศแบบที่โอ๊ตบอกว่าคุณต้องสวยๆเลิศเลิศเชิดๆอันนั้น อันนี้เกินไป คราวนี้ก็มีเกี่ยวข้องกับการใช้หนี้สิน เขาก็ไปดู คนที่เป็นเกี่ยวข้องกับทนายความหรือใดๆเนี่ยนะว่าเอออันไหนมั่งที่นางต้องจ่ายอันไหนนางไม่ต้องจ่ายก็มีในส่วนของที่โอ๊ตจำได้นะ อพาร์ตเมนต์ที่เช่ากันก็ก็หลายหลายอยู่นะ คิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเลยนะเป็น พันล้านหรือเท่าไหร่นี่แหละว่าจำยอดไม่ได้นะหนี้สินทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากผู้ชายไปหาเงินไปกู้ไปยืมหรือใดๆก็ตามเพื่อมาปรนเปรอผู้หญิงนี่แหละผู้หญิงก็โชว์เฉิดฉายในสังคมไง เขาก็มีส่วนที่อ่ะถ้าไม่ได้ไม่ได้ชื่อกู้ด้วยกันเช่าด้วยกันอย่างเงี้ยก็ไม่จ่าย อันไหนที่ร่วมกันก็ต้องจ่ายไปอันนี้เล่าให้ฟังนะ ผู้ชายอ่ะเขาก็ยินดี แต่ผู้หญิง หลายคนก็เยอะเกินไปอย่างเงี้ยในไทยก็มีอย่างข่าวของ นักแสดงคนหนึ่ง ที่ทุกคนก็เห็นว่าเขาเป็นคนที่ไฮโซเลิศหรูแบรนด์เนมทุกสิ่งอย่าง แล้วตอนที่มีสามีเงี้ย ก็เห็น ตามข่าวไงสามีเป็นคนที่รวยมหาศาลว่าไปพอสุดท้ายมีเรื่องตรงนี้หลุดออกมา ปรากฏว่าอาชีพของสามีก็คืออาชีพพนักงานธรรมดาทั่วไปไม่ได้เป็นไฮโซมหาเศรษฐีใดๆแล้วเขาก็เลิกกันก็ว่าไปนะอันนี้พูดถึงว่า เราธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราเลือกฝรั่งการเงินดี เราก็ต้องพิจารณาให้ลึกๆนะโอ๊ตไม่มีวิธีมาบอกคุณแน่นอนหรอกว่าเราจะดูยังไงเราจะทำแบบไหน สิ่งที่ใช้ ในการพิจารณาคือ ความต้องการของตัวเองและภาพ ที่ตัวเองเห็นชีวิตตัวเองว่า ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้ ฉันจะเป็นยังไงเวลาผู้ชาย พูดคุยกับฉันเนี่ย เขาพูดคุยว่าเขาจะจ่ายค่านั่นค่านี่ให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีการพูดคุยตรงนั้นออกมาเลยเงี้ยโอ๊ตไม่เอาเลยนะ สิ่งที่เขาจะพูดคุยก็คือเกิดจากเราเนี่ยเราเล่าให้เขาฟังแต่เราไม่ได้ขอเขานะ เราเล่าให้เขาฟังว่า ถ้าเราใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยฉันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้งี้ แล้วมันมีเงื่อนไขอยู่ว่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้เธอต้องเคลียร์ให้ฉันนะ ที่พูดแบบนี้แบบนี้เพราะคุณก็มีกรณีของคุณไงโอ๊ตก็มีกรณีของโอ๊ตกรณีใครกรณีมันไงคุยก็ไปคุยไง ผู้ชายคนไหน พูดมาอีกแบบนึงเป็นการสบประมาทว่าเฮ้ยที่ยูพูดเนี่ยยูพูดเพื่อจะให้ไออ่ะส่งเงินให้ยูเลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยโอ๊ตก็ไม่เอา คนที่ผ่านคือสามีเขาฟังด้วยเหตุด้วยผลแล้วเขาก็บอกอ๋อโอเคไอรับได้ไอโอเค เพราะโอ๊ตไม่ได้ขอเงินเขานะวันที่คุยกันไม่เคยขอเลยแต่ว่าพูดให้เขาฟังให้เข้าใจว่า หาก เราตกลงแล้วเนี่ยเงื่อนไขโอ๊ตคืออย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นยูจะต้องจ่ายเงินตตอนไหนแบบไหนยังไงเท่าไหร่ เขาโอเคทุกอย่าง แล้วโอ๊ตก็เห็นแล้วว่าการใช้ชีวิตของเขาเป็นแบบที่โอ๊ตรับได้นะคะ ใครที่คุณมองว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะผู้ชายอะไม่ต้องมีเงินมากนักหรอก เงินฉันก็มี ก็มาอยู่ด้วยกันแหละ ฉันพอใจ แล้วก็ช่วยๆกันไป อันนั้นก็แล้วแต่คุณนะ พิจารณาเอานะคะ เรื่องการเงินเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่สำคัญ ใครว่าการเงินไม่สำคัญ โอ๊ตว่าสำคัญ <laughs> หลายๆคนเขาก็ว่าสำคัญนะ เงินน่ะ ใช้ซื้อทุกสิ่งได้บนโลกนี้แหละ จริงๆแล้วอะนะ แต่สิ่งที่ซื้อมาเนี่ย จะอยู่เนิ่นนานแค่ไหนอันนั้นไม่รู้นะคะ หลายคนบอกว่าเงินซื้อความรักไม่ได้นะ เงินซื้อความรักไม่ได้ ก็อาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริง โอ๊ตไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะ โอ๊ตรู้แต่ว่าเงินสามารถซื้อคนที่มาแกล้งรักเราได้ ก็ไม่ได้ทุกคนเหมือนกันที่ใช้เงินซื้อได้ แต่ก็มีหลายคนที่ใช้เงินซื้อได้ <laughs> ใครที่อยากให้คุยเรื่องอะไรเจาะๆเฉพาะเฉพาะนะคะ ในมุมของโอ๊ตนะ คอมเมนต์เอาไว้คุณจะมาคุยให้ฟังนะคะ ยังไงโอ๊ตก็ยังแนะนำว่าคุณจะเลือกผู้ชายแล้วคุณจะไปใช้ชีวิตกับเขาเนี่ย เลือกคนที่มีการเงินที่ดีและยินดีจ่าย แล้วก็สอบถามไปด้วยว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไร เขามีหนี้สินอะไรแบบไหนยังไงบ้าง แล้วการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยบางคนมีเงินมากแต่ใช้ชีวิตธรรมดามากๆ ติดดินมากๆอย่างเงี้ย คุณรับได้หรือเปล่า หลายคนนะมองแต่ว่าผู้ชายมีเงินชีวิตฉันคงดี ปรากฏว่าผู้ชายมีเงินแต่เขาใช้ชีวิตติดดินเขาไม่ใช้เงินอย่างเงี้ย ก็มีนะคุณ คิดให้ดีพิจารณาให้ดีถามพูดคุยกันให้ดีนะคะ ไปแล้วนะ ขอบคุณที่มาฟัง ขอให้มีความสุขและโชคดี <laughs> สวัสดีค่ะ